สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับมมาจะมอ <laughs> มาส่งท้ายกันครับสำหรับฮั่งเส็งบ่ายนะฮั่งเส็งเมื่อเช้าหกหนึ่งหนึ่งหกเด้งบนล่างครับแตกสามตัวไปแล้วบ่ายเบาๆแล้วกันเนาะ ใครได้เช้าแล้วบ่ายควรจะเบาๆนะครับฮั่งเส็งบ่ายเป็นเช่นไรสักครู่นะครับ ฮั่งเส็งบ่ายมันเบิ้ลมาสามวันติดนะครับถ้าสังเกตดูเบิ้ลสามวันติด โอกาส เมื่อเช้าปิดหนึ่งหกหกหนึ่งซึ่งเป็นเลขตัวแทนนะครับ ซึ่งบ่าย มันลบ สามสี่ร้อยจุดแล้วไม่ขึ้นบวกแล้วถ้าเลขตัวแทนมันจะคู่กันนะผมดูตารางแป๊บนึงครับเช่น ห้าศูนย์เจ็ดสองจะคู่กันแปดสามสี่เก้าจะคู่กันนะครับอันนี้สวยเป็นเลขตัวแทนที่สวยเลยถ้ามามันจะมาบนล่างนะครับและเลขตามของหนึ่งหกคือสามแปดกับ สามแปดกับห้าศูนย์มันจับคู่กันได้คือสามแปด สามแปดสี่แปดสามสี่เก้าแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ดสองมันจะได้คู่กันพอดีครับซึ่งมันตรงกับคือที่มันปิดเมื่อเช้ามันปิดเลขตัวแทนนะครับ เนาะ เล่นเป็นตัวระบาดก็ได้ครับตัวระบาด นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าหกยังน่าจะยังอยู่ครับ นะคิดว่าหกยังน่าจะยังอยู่ก็ ศูนย์หก เจ็ดหนึ่ง หกหก หนึ่งหนึ่ง เจ็ดหก ศูนย์หนึ่งอ่าครับ ร้อย มัดศูนย์ครับ ร้อยมัดศูนย์ อ่าแล้วก็ไอ้คู่ที่ผมบอกครับคือถ้าคุณไม่อยากเล่นคู่กันผมจะดึงมาอย่างหนึ่งตัวคือ ห้าศูนย์กับสามแปดครับแต่ถ้าอยากได้บนล่างก็ไปจับตามตารางอย่างที่ผมบอกเมื่อนะครับห้าศูนย์สามแปดเป็นตัวกันแล้วกันเนาะประมาณเจ็ดหางครับฮั่งเส็งภาคบ่าย แต่เช้าแตกสามตัวไปแล้วบ่ายยังไงก็รบกวนเบาๆหน่อยแล้วกันครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นฮั่งเส็งภาคบ่ายครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเจอทีสามรัฐและก็ดาวโจนส์นะครับ จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวลุ้นกันช่วงดึกครับสวัสดีครับผม